สวัสดีค่ะ เรียนคณิตกับครูPu วันนี้นะคะ มาเรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนกันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรก สามส่วนห้าบวกเจ็ดส่วนแปด วิธีทำนะคะ เราก็เริ่ม เขียนที่โจทย์ก่อนเลยนะคะ เท่ากับ ห้า กับ แปด เนี่ย ตัวส่วนเราจะต้องนำมาหาครนนะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ซึ่งเราหาครนได้ สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น สี่สิบ ห้า เราก็ต้องนำแปดมาคูณ แต่เวลานำแปดมาคูณต้องมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เศษ เศษเจ็ดส่วนแปดก็เช่นกัน แปด นำห้ามาคูณเพื่อจะได้ สี่สิบ นะคะ เราก็ต้องนำห้ามาคูณเจ็ดด้วย ค่ะ บรรทัดต่อมา เวลาเขียนให้เครื่องหมายเท่ากับตรงกันลงมานะคะ ตัวส่วนนะคะก็เป็น สี่สิบ แล้ว คุณครูลากยาวเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ บวกกับ เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า จากนั้นนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวเศษบวกกันเลยค่ะ บวกกันได้ ห้าสิบเก้า แต่เนื่องจาก ห้าสิบเก้า มากกว่า สี่สิบ ใช่ไหมคะ เป็นเศษเกินเราก็จะต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ก็คือทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นะคะ สี่สิบ หาร ห้าสิบเก้า ได้ หนึ่ง นะคะ เศษก็จะเป็น สิบเก้า ได้คำตอบนะคะ หนึ่ง เศษ สิบเก้า ส่วน สี่สิบ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวอย่างแรก มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองเป็นการบวกจำนวนคละนะคะ จำนวนคละ หนึ่ง เศษ หก ส่วนเจ็ดนะคะ บวกกับ สอง เศษ สาม ส่วนสี่ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ครนนะคะ ก็คือ เจ็ดคูณสี่ ได้ ยี่สิบแปด นะคะ ทีนี้วิธีการเราสามารถทำได้สองแบบนะคะ ก็คือการทำให้เป็นเศษเกินทั้งคู่นะคะ แล้วก็ค่อยนำมาบวกกัน หรือถ้าเราไม่ต้องทำเป็นเศษเกิน เราแยกออกมา ในรูปของการบวกจำนวนนับกับเศษส่วนก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า เราลองดูแบบแยกจำนวนนับกับเศษส่วนกันนะคะ อ่า ทีนี้ที่คุณครูขีดยาวเพื่อให้เห็นว่าเราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องนำสี่มาคูณ ในขณะที่ตัวนี้เราก็ต้องนำเจ็ดมาคูณนะคะ เพื่อให้ครนนะคะ ให้ตัวส่วนเท่ากับครนก็คือ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นั่นเอง อ่าเสร็จแล้วหนึ่งบวกกับ เราก็คำนวณต่อเลยนะคะ ตัวส่วนเป็น ยี่สิบแปด ตัวเศษได้ ยี่สิบสี่ บวกกับ สอง นะคะ บวกกับ ตัวส่วนเป็น ยี่สิบแปด ตัวเศษได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ อ่า เท่ากับนะคะ ทีนี้เราสามารถนำจำนวนนับมาบวกกันได้เลย หนึ่ง บวกกับ สอง เป็น สาม นะคะ บวกกับในขณะที่เศษส่วนเราก็จับคู่บวกกันไป ตัวส่วนคงเดิมคือ ยี่สิบแปด นำเศษกับเศษมาบวกกันนะคะ ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบเอ็ด ได้ สี่สิบห้า เห็นไหมคะว่าเป็นเศษเกินอีกแล้ว เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละก็นำ ยี่สิบแปด ไปหารตัวเศษนะคะ ยี่สิบแปด หนึ่ง ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่นะคะ ก็ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบแปด ได้ สิบเจ็ด จากนั้น เราก็นำจำนวนนับบวกกันนะคะ สามบวกหนึ่ง ได้ สี่ เศษ สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม เป็นการลบแล้วนะคะ การลบ ก็เหมือนกันค่ะ จะบวกหรือจะลบนะคะ เราก็ต้องทำตัวส่วนนะคะ ให้เท่ากันก่อนโดยการหาครนนะคะ เจ็ดส่วนเก้าลบสามส่วนสี่นะคะ อ่า เจ็ดส่วนเก้าใช่ไหม เราก็เขียนรอไว้ก่อนได้เลย อ่า ทีนี้ เก้า สี่ สามสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้น เอา เก้า คูณ สี่ เอา สี่ คูณทั้งเศษและส่วนเลย ในขณะที่ตัวนี้ สี่ คูณ เก้า ก็นำ เก้า ไปคูณเศษด้วยเช่นกัน ตัวส่วนตอนนี้นะคะ เราก็ลากยาวได้เลยค่ะ เก้า สี่ สามสิบหก ใส่รอไว้ ตัวเศษนะคะ ตัว ตัวตั้ง เจ็ด คูณ สี่ ยี่สิบแปด ใส่ไว้ ลบนะคะ ลบตัวลบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่า เสร็จแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบเจ็ด ก็เหลือ หนึ่ง ตัวส่วนก็เป็น สามสิบหก นะคะ อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างที่สาม ต่อไปตัวอย่างที่สี่นะคะ การลบจำนวนคละ อ่า ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง ลบสามเศษหนึ่งส่วนสาม วิธีการนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นเศษเกินนะคะ เราก็อาจจะแยก แยกจำนวนคละ ออกมาเป็นจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ เราก็เขียนแยก จะใส่วงเล็บก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่งง อ่า ลบ สาม บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เสร็จแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวส่วน สอง กับ สาม นะคะ ครน ก็ต้องทำให้เป็น หก ใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วเวลาเราเห็นอย่างนี้นะคะ เราจับจำนวนนับเนี่ยมา ลบกันได้เลย ก็ใช้เป็น ห้า ลบ สาม อย่างนี้นะคะ บวกกับ แล้วก็คู่เศษส่วนนี้ลบกันค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วนสาม อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราก็ ห้าลบสามได้สองใช่ไหมคะ บวกกับคราวนี้ตัวส่วน เราก็ปรับให้มันเป็นครนได้เลยค่ะ สาม สองเป็นหกใช่ไหมคะ ในขณะที่ตัวนี้นะคะ สองต้องคูณสามก็เอาสามมาคูณหนึ่งด้วยนะคะ สามคูณหนึ่งก็เป็นสาม ส่วนตัวนี้หนึ่งส่วนสามต้องนำสามมาคูณ นำ นำสามคูณกับสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาสองไปคูณหนึ่งด้วย ก็จะได้สองนั่นเอง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสามลบสองได้หนึ่ง ตัวส่วนก็เป็นหกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตอบสองเศษหนึ่งส่วนหก จบแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างโจทย์การบวก และการลบเศษส่วนสำหรับวันนี้นะคะ